เข้มเอ้ยไอ้เหี้ยไหนกันไหนกระสุนแม่งหายวะ
กระสุนไม่มีเหรอวะไม่มีไม่มีไว้แทนกระสุนไม่มีกระสุนไม่มี
โอ้ห้องตายสัตว์
มาเถอะ
เจอของดีอีกแล้ววะ
ขี้ขวานแม่งฟันสะใจว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมานะย่ากูโทรมา
ฟันชั่วชั่วชั่ว อ้าว
เอ้ยรอก่อนเดี๋ยวกูรอตรงทางเดิน
มึงกดออกไปเลยก็ได้มั้ง โอ้ โหแล้วมึงก็ต้องมานั่งพวงเฮ้ยอย่ามึงไปดิเฮ้ย โอ้โห
บอกกูเก็บไว้ค่ายพวกนั้นดีกว่าเอ้ยแทเอ้ยเฮ้ย
Charger Charger อย่าไปยืนข้างหน้ามันดิ
ความโง่
เจอ Charger แล้วยังจะไปเดินข้างหน้ามันอีก
จะตีแม่งสะใจว่ะ
ตีไอ้เหี้ย
ตีหัวสะบัดโอ้โห อือหือ
อ้าวไอ้บอสสอง โอ๊ย
มันคือเหี้ยอะไรวะกูอยากจะรู้จริง
เจ็บ น้ำกรดในกระเพาะไง
ๆกดในกระเพาะอาหาร ใครร้อง
อ้าวเฮ้ อะไร ไม่รู้ รอแทนมันนานนะวะ วันหลังถ้ามันไม่เล่นปล่อยมันออกไปเลยให้มันออกไปเลยดีกว่าแล้วค่อยเข้ามาอีกทีหนึ่ง ไอ้ที่นี่บางทีหายไปเลยเนี่ย
สุดท้ายนี่ไอตัวละครในเกมนี้ก็ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายตอนนี้เราเดินหนีมันได้เลยมันจะเดินตามเรามันจะเดินตามเราตอนนี้บอทมันคุมแล้ว เห็นไหม กูได้ยินเสียง Smoker เสียงสำลักควันเนี่ย ไม่ใช่ละไอ้ข้างบนนะอะไรนะ
เอ้ยไอแทนไอแทนไอแทน
บอกแล้วได้ยินเสียง Smoker
โอ้ย Charger เลย มึงเดินมาเป็นเพื่อนเล่นกูเลย
เฮ้ยแทนมาเล่นเองเหรอวะ
อาจารย์มาแล้วเนี่ย
เออเปล่าบอทมันเล่นให้ ถ้ามันขึ้นว่านั่งเฉยอะบอทมันเล่นให้ นี่มันมาเรื่อยๆนะแสดงว่าต้องไปข้างหน้า ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องมาสนไม่ต้องมาสนไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยวิทย์ ไหนมึงอยู่ไหนกูจะ
เอ้ยขอ
นี่ข้างหน้าเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออ
เบ็ดไฟเบ็ด
เฮ้ยตายเลยเหรอวะ
เจอ
โหดทำมาเรื่อย
ชีวิตแฮปปี้
ควัน หนูทีแรกมึงจะกูนึกว่ามึงจะเข้าไปฟัน
ก็ไฟฟันละ
ฟันไม่โดนนั่นน่ะ เจอรางกระสุนกูจะเอาเลย กระสุนลูกซองเอ้ย กระสุนลูกซองนัดสุดท้ายก็โป้งหมด ห้วยอ้อ
โอ้ไม้เป็นบอลตีเลยเหรอโอ้ย เฮียเอ้ยเมือกเฮียอะไรเนี่ย
เมืองไอมีนไง โอ้ M16 A3 กู้ชาติ ไอ้ยังมึงยังทำไมมึงยังติดเมื่อเขียวกันอยู่วะ โอ้ยแทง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 อุ้ย ปั่นแม่งเลยอ้าว
เฮ้ยเฮียจะตายเฮ้ย
ใครเขา
เข้าไปฮิวก่อน
จังไรปาระเบิดไฟใส่วะนะ
บอลไม่ฮิวเลือดอ่ะ
มีใช้อยู่ ครับโอ้ ตอนนี้มี5
เฮ้ยไปนู่นแล้วเหรอเร็วอะ
แต่เอ้ยหอคอยขึ้นได้ ใช่เหรอ ได้ไหมไม่ได้วะ เสียดายจังเอ้ย ไปครับไปครับ
ตีกันเองไอ้เหี้ยผี
Hit the beach อ้าวรีบใช้ไปไหนเนี่ย
รอกูด้วยไอ้เหี้ย
Fly your way วิ่ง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 มันให้วิ่งมันให้วิ่ง ไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้ เหี้ยไปเลยเร็ววิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวช่วยมันมี
ไปไหนวะ
เอ
ลูกศร มันมีลูกศรเขียนอยู่น่ะ
้ย
ไหนวะ ข้างในบ้านเหรอ
บอส
อ้าวเฮ้ยเอกไปนู่นแล้วน่ะ
เฮ้ ยข้างในบ้านมียาเว้ยมีกระสุนมี AK เต็มเลย
โอ้ย ไอ้สัสไอเดียมมาช่วยเอกก่อนนั่นไงนอน
เฮ้ยบอสข้างในมียา
ไอ้สัสกูบอกให้ไปช่วยก่อนมึงไม่ต้องมาถามหายา
เอาเนื้อไอ้เชี่ยกูติดเอ้ย ยาส้นตีนนี่แม่ง อันนึงไอ้สัตว์ผีเยอะชิบหาย
อ๋อ มา
บอสมาอยู่ในเนี้ยมียาอยู่
เอาเอก
มีกระสุนอยู่บอส
อ่ะ
เอกมึงอยู่เนี่ย
โย
โอเคเกือบไปนะ
รู้แล้วใครฮิวให้กู เขาไปเก็บยาเขาไปเก็บยา
สัตว์เอ้ยเขาให้วิ่งกูบอกอยู่
เอาเอกมาไป
ไหนวะวิ่งมาไหนวะ
เอ้าจ็อกกี้ก่อหัววิ่ง เอ้า
เอ้ยสัตว์
ใครเขาปาระเบิดไฟอีกแล้ววะ
ไปไปไป ไปแล้วใครอะไรกูไม่รอแล้วไปแล้ว
เร็วๆขึ้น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  แถมมาดิ
ไอ้แทนไม่มาวะ
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวกูคุ้มกันให้มา ไปทางไหนวะนี่
เว้ยสัตว์
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
เอ้ยเจอบอสสองเว้ย
แทนมึงไปทำอะไรมาตั้งนานเนี่ย
เฮ้ย
ฮะแทน
ลงข้างล่างโอ้พ่องตายสัตว์
ไอ้เซฟ เซฟเอามาเซฟ
ชิบหายแล้ว
บอสช่วยด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง แทนคุ้มกันหน่อยดิ เอ้า
โอ้ยโดนสโมกอีก
เดียยิงดิเดีย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เล่นโง่เหลือเกินไอ้สัตว์
กูจะตายห่าแล้ว
เร็วเร็วเร็วเข้า save
โอ้โหทำไม save มันโถ
เอกกูล้มเอก
กูจะตายแล้วมึงอยู่ไหน
สัตว์ผีมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เดินเข้าไปแทน
เออ ช่วยดิใครก็ได้ช่วยแทนคนนึงช่วยแทนคนนึง
มาแล้วปั๊มปืนมาแล้วปั๊มปืนมาแล้ว
เดี๋ยวช่วยเอง
เออคุ้มกันให้หน่อยคุ้มกันให้หน่อย
เฮ้ยกูตายอีกไอ้สัตว์
ไป
ไป
เข้าไป
เข้าไป
ไป
เข้าไป
เข้าไปเข้ามาดิเข้ามาดิเออ
เกือบตายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเดียเนี่ยไม่ช่วยกูไอ้สัส
กี่ผีแม่งเยอะชิบหาย
เออ
มาละ เลือด
เอาถุงพยาบาลมีปะวะ
เอ้ย
เอาไม่มีกล่องพยาบาลเหรอ
ไอ้บล็อกกูให้
เฮ้ยมึงใส่ไปเถอะกูเอาตัวรอดได้
ใครแม่ง
เฮ้ยมีไอ้เครื่องชุบเปล่าวะเนี่ย
มี
ไม่มีเลย
นี่ไงเครื่องชุบ
เก็บเลย
เออ
เอาไว้ชุบ
ร
รอกูตายเลย
อปั๊มหัวนมไม่แทนเลย
อ่ะ
ไอ้บอลงั้นกูตายก่อนเลยแล้วกันนะ
เอ้ยไม่ต้องเดินไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวตายค่อยชุบ มันเป็นการตายที่เสียเปล่าเสียเปล่ามากถ้าทำอย่างนั้นอะ
มันเฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ
แทงไงสัตว์
แทงไอ้สัตว์ ตายยังวะ
ตายไหมยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย ติดอีกโอ้
อันนี้มันไอเดียนี่หว่า
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยไอ้บอสสองไอ้บอสสองหน้าไอ้บอสสองหน้า
สยอง
มันซุ่มอยู่ในป่า อุ้ย
เจอกันโลกหน้าเว้ย
ไม่อยากรู้ว่าซอมบี้เกมนี้ไม่เคยจับกัดเลยได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยกูอยากตายแม่งเดินช้าชิบหาย
นี่ไง
เอ้ยอย่าช่วยแทนเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ช่วยไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวยังไงถ้ามันตายล้มครบ3 ครั้งอ่ะเดี๋ยวมันตายเลย
ไอ้เหี้ย
เพราะถ้ามันรอ
หน้าจอต้องเป็นสีขาวเนี่ย
เออนั่นแหละเดี๋ยวรอไอ้แทนล้มอีกรอบอ่ะมึงรอเอาจิ้มเลย
แม่บอกมึงมียามก็ให้มันดิ
เอ้ยไม่ต้องแล้วแทนมานี่
อ่ะว่าแม่งได้ยามาจากไหนวะไอ้สัตว์
เฮียเอ้ยมึงอย่ายิงนะ
ฮะ กินไม่ค่อยลงแล้ว
เออขอบคุณขอบคุณ
โอเคมาทีนี้ที่ชุบก็นะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าเดิม
ใครฟันกู
คุง ไป
ไอเอ็มจะรีบวิ่งไปไหน
เอกรีบเดี๋ยวก็โดน Chainsmoker ตายให้แล้วหรอก
มึงไม่โดนหรอกกูวิ่งมารอซ้อนมันอยู่เนี่ย
เออก็ไม่ถ้าซอมบี้พิเศษมา2 ตัวอ้าวนี่มันที่เด
ไอ้มันิที่เดิมมันจาน
ม วิ่งวนกลับมาทำไมเนี่ย
เออใครเขาวนวะไอ้เหี้ย
อันนี้มานี่ นี่มานี่มานี่ โอ้ยน้ำกรดหกอีก
เอกมาทางนี้
ไป รอเอกด้วยดิ
อุ้ยเฮียเจอ hunter ไอ้สัตว์
มาทางนี้นี่มาเนี่ยที่มีรถเนี่ย ที่แม่งมีรถไฟแดงๆไอ้อยู่ในนะเหลืองๆอ่ะ
อย่านะอย่าลิอาจนะ
ใครเอาซอมโมทอสอ่ะ
เอาเฮียใครยิงวะ
เอกมีระเบิดป่ะระเบิดพิษอ่ะปาเลยปาเลยปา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 
เฮ้ยข้างในมีห้องเว้ยข้างในมีห้อง
กูมีเว้ย
ห้องเฮียอะไรวะเนี่ย สัตว์โอ้ยเฮียผี อย่างเยอะไอ้เหี้ย ยัง
แป๊บ
ไอ้เหี้ยวนมาที่เดิมอยู่ได้สัตว์
กระสุนจะหมดละ กระสุนมันจะหมดไวยังวะ
วิ่งนี่รอพ่อตัดริบบิ้นเหรอ วิทย์นี่หว่าไอ้สัตว์
ไหนไหน
อย่าลิอาจไปยุ่งกับมันนะกูไม่มีเลื่อยนะ
แต่กูมีลูกซองเว้ยเพื่อน
ไหนไหนไหนอยู่ไหนขอยิง
ตามสบายเลยเพื่อน
กูหาไม่เจอไงสัตว์
นี่จะเสียงเหรอ กระสุน
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ในห้องนี้เปล่าวะ
มันเอ้ยไม่ใช่
มันไม่ให้โดดลงไปไหมอ่ะโดดปะ
มึงเตรียมปิดไฟฉายเรียบร้อยเลยนะ
กูยังไม่ค่อยได้ยินเสียงฟันลงลงลงมันให้ลงมันให้ลง
ทางไหนวะ ลงทางนี้ก็ได้สัตว์ไม่เสียเลือดด้วย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือหนึ่งส้นตีน
<laughs> โง่เองไอสัตว์
เฮ้ยโอ้โหกูตายแน่นอนเลย
ไหนวิทย์วะเฮีย
ได้ยินแต่เสียง
กูโดนตบทีเดียวนี่ล้มเลยนะ
โอ้ใช้ตัวอะไรตบก็ล้มชื่อกู มดกัดตีนยังตายอ่ะ
นี่ไงสัตว์
นี่ไงโดนมดกัดตีน
ไหนวิทย์วะ
ไอสัตว์วิทย์นี่ไง
กูบอกแล้วอย่ารีบไปเอง
ไปท้ากับเจ้ามาไปท้ากับเจ้าแม่เมนส์
วิทย์มาไงวะไอ้เหี้ยหยุดมันตก
ตะเกียบมึงไปยิงใส่มันน่ะ มึงไปยิงหรือมึงไปส่องไฟฉายใส่มันน่ะเพราะว่ามันขึ้นว่ามึงเป็นคนเริ่ม
มันก็ปิดไอสัตว์
แต่ว่ามึงไปกระสุนไปโดนเปล่า เพราะว่ามันวิ่งโอ้โห
โอ้ยเฮียเจอบอสสองไอ้สัตว์ตายไอ้เฮียเดีย
ใครขี้แตก
โอ้ยอยากกระจำสแก
เอา
ไอ้เชี่ยนี่ขี้ใครอ่ะอ๋อไม่ใช่ขี้
นี่ขี้พองไอ้สัตว์
เอาเอกแล้วมึงไปไอ้นี่เดี๋ยวมึงก็ตายหรอก เออ hunter อยู่หลัง hunter อยู่หลังกู hunter อยู่หลังกูหน้าประตูนะเฮ้ย
บอกยาย
กูต้องเอาเอกอายับ
แม่งเล่นกูแล้วไอ้สัตว์ hunter
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เร็วเร็ว เอกขึ้นมาเร็ว
ไอ้ hunter แม่งจะกระทืบหน้าเว้ยเมื่อกี้
เอาชิบหายแล้วไอเอกไม่อยู่อีก
เอกไปไหนวะไอ้เหี้ย
พ่อมึงจ็อกเก้ เอาแกไปคนละ
ไปเจอยามาเอาดิ
แป๊บหนึ่ง โอ้โหไอสัตว์มาเยอะอีก
เอาไปฮิวให้เอกดิ
มึงอะลงมาดิ
เอาลงมาเหรอคุณตามไปแทนมาเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูจะตายห่าแล้วเนี่ย เอกอยู่เนี่ย
ลงมาเหรอบอส
ลงมาฮิวดิมันไม่อยู่เนี่ย น่ะ ออกจากเกมไปแล้วน่ะ
เอาเอก เอองั้นไม่ต้องฮิวเลยสัตว์
มันมีที่ชุบเดี๋ยวตอนมันกลับมาแล้วมันตายเป็นไงอ่ะ
รู้เรื่องไง
ฮิวมาไปแล้วกูขึ้น พ่อมึง
ไอ้ลุงบิวแม่งก็อยู่แต่ข้างหลังเลย
คุยเลย
นี่มัน นันเลิศมันเอามาปรับแต่งเหรอ
ไม่เหมือนเลยสัตว์
เฮ้ยถ้ากูโดดลงไปนี่ตายเปล่าวะบอส
ตายไม่รอดหรอก ไม่บางทีมันเป็นจุดบั๊กแมปเว้ยบางทีมันตกไปปุ๊บมันก็น่ะเดสมอลเล่เลย
อ้าว
สงสัยจะล่วงว่ะถ้าตกไป
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้
AK นี่แรงเหรอ
ยโอ้ยเฮ้ย โอ้โห
โอ้ยเหี้ยโดนจ็อกกี้ไอ้บอส
ไอ้สัตว์
โอ้ย
เออข้างล่างข้างล่าง
มันให้วิ่งมันให้วิ่ง
เฮ้ยมันให้ลงล่างไม่เหรอวะ
ก็ใช่ไงเขาให้ลงแล้ววิ่งไปเลยนะ safe room นะ
ไหนวะ
บ้าเอ้ย
กูคล้องตาย
สักพักกูจะได้เมลี
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เออมีใครมี pipe bomb ไม่รีบปาวะไอเดียมันคนละทางมาทางนี้
ข้างไหนวะนะ เอาละ รอกูด้วยรอกูด้วย
อุ้ยไอ้บอสไอ้เหี้ย
มันให้วิ่งมันให้วิ่งไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยรอด้วยดิทางไหนวะ
วิ่งไม่ได้ซอมบี้แม่งตีหลังกู
โดดลงมาหน้าต่างเหรอ
เออนั่นน่ะเออ กูจะล้มแล้ว
กูเนี่ยจะล้มไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงเอาสายตาวัดยังไงวะเนี่ยมึงดูเลือดกูดิ เอาไปเร็วเอาไอ้แทนนะอ๋อโอ้โหอยู่โอ้โห
กูอยู่ข้างหลัง
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยสัตว์โดน
แทนหน้ามึงเอา โอ้โห
มันออกมายังไงวะ
นี่ไงบนหลังคานี่ไงโอ้โหแม่งอัดกันได้ยังไงวะเนี่ย ปิดดิปิดปิด ปิดดิเออ แม่งทุบกระจกเข้ามาแล้วน่ะ เออ
ไอเอกไปไหนวะ
ไม่รู้มันเนี่ย